สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดู เจ้าตัว เขาเรียกว่ามู่เล่ไดชาร์จอะเนาะ คือมันเกิดเสียงดังทีนี้ผมไปหาข้อมูลมาก็คือเป็นจากตรงนี้ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่อง ให้เพื่อนๆฟังเสียง แรกเราต้องถอดท่ออินเตอร์ออก เพื่อจะได้ยกลูกไดชาร์จออกง่ายๆ ก็คือจะปลดน็อตสองฝั่ง ปลดเข็มขัดสองฝั่ง วิธีออกก็ออกแรงนิดนึง แรงดึง สองด้าน ไปจะถอดสายพาน ก็คือใช้บล็อกเบอร์15ใส่เข้าไป ตัว ลอกเร่งสายพาน เราต้องหาระยะมันให้ดี ใช้ประแจแบบนี้นะ คือถ้าไม่ได้ก็ต้องปรับหาล็อกมันให้ได้ ได้ระยะของมัน โอเค ได้แบบนี้ แบบนี้ปุ๊บกด แล้วก็ปลดสายพานออก ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ ต่อไปก็ปลดแจ็คตูดได ปลดยากเหมือนกันนะ มันจะมีล็อกของมันนะครับ แจปลดสายขั้วลบตูดได นี่จะเป็นเบอร์ 12โอเคครับ ถอดสายตูดไดออกมาละ แล้วต่อไปจะถอดน็อตยึด ไดชาร์จ อ่ะผมไม่มีประแจถอดไอตัว หัวได เข้ามาดูใกล้ คือผมจะใช้ลูกบล็อก ใส่เข้าไปโดยใช้ผ้าเนี่ยรองเงี้ย เจาะรูตรงกลางผ้านะแล้วก็ตอกเข้าไปให้มันแน่น แล้วใช้ประแจหกเหลี่ยมล็อกตัวล็อกมันอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ย กล้องโฟกัส เห็นไหม แล้วก็จะใช้คีมล็อกจับ หัวลูกบล็อก ลักษณะอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย นี่ใส่เข้าไปตรงกลางอย่างเงี้ย แล้วก็หมุนออกหมุนให้ผู้เล่นนี่ออก โอเคเดี๋ยวขอเตรียมก่อน ผมใส่จระบีเข้าไปตรงลูกปืน หัวได มาดูใกล้ๆ ผมงัดไอตัวเจ้าแผ่นปิด แล้วผมเห็นลูกปืนมันแห้ง ผมก็เอาจระบีใส่เข้าไป แล้วก็กดไอตัว ล็อกซีลกันน้ำเข้าไปคืน อันนี้เป็นการซ่อมชั่วคราวนะครับแนะนำว่า เปลี่ยนใหม่ได้ก็เปลี่ยน นะครับผมเช็คราคามาแล้วประมาณ1,000ใน พวกเว็บขายของอ่ะประมาณ1,000แท้เทียมเทียบดูเอาเอง นะอันนี้คือซ่อม เบื้องต้น ส่วนจะหายไม่หาย เดี๋ยวต้องลองดูตอนสตาร์ทโอเคเดี๋ยวผมจะไปประกอบให้ดู มาตามมา เริ่มประกอบแล้วนะ ใช้เหมือนเดิม ทำแบบเดิม ดัน ดัน ปั๊บ ใส่สายพานเสร็จนะครับ เช็คดูความเรียบร้อยให้เรียบร้อย ดูความเรียบร้อยของสายพานเข้าร่องตรงร่องหรือเปล่า โอเค แต่จะไปใส่สายตูดใดละ ประกอบเรียบร้อย เช็คความเรียบร้อยเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู โอเคครับ เสียงก็ เบาลงนิดหน่อย คือแนะนำว่าให้เปลี่ยนครับ ราคาเปลี่ยนก็นั่นแหละ เช็คเอาในเน็ต ซื้อมาก็มันจะต้องมีเครื่องมือถอดอ่ะ ก็คือไปจ้างร้านก็ถอดก็ได้ถอดไปไปจ้างก็ถอด แต่ถ้าไปเปลี่ยนที่ร้านผมไปเช็คราคามาแล้ว 2,300 นะ คือเขาบอกของแท้ เพื่อนๆก็หาดูเอาแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน อยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์ด้านล่าง สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย